สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพบกันเป็นคลิปที่สองของวันนี้นะคะวรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องนะคะเป็นคลิปที่สองของวันศุกร์เนาะวรดาก็สตาร์ทไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะอันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะในคลิปนี้วรดาจะมาโชว์นะคะมาโชว์อันนี้เป็นเสื้อคลุมนะคะเพิ่งตัดมานะคะตัวใหญ่นะคะอกสี่สิบสี่นะคะเห็นไหมคะเนี่ยเกยมาอย่างเงี้ยคืออกสี่สิบสี่นะคะใส่ดีมากเลยนะคะเสื้อตัวนี้อัดกาวจริงๆเสื้อตัวนี้ขายตัวละพันหกพันแปดนะคะแต่วรดาขอจัดโปรนะคะช่วงนี้ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเนี่ยถ้าคนไหนชอบใส่รวมๆก็ติดตรงนี้นะคะใส่สบายนะคะเราจัดโปร หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจช่วงนี้วรดาจัดโปรทุกอย่างนะคะเพราะว่าอยากได้เงินหมุนเวียนมากนะคะเศรษฐกิจรู้สึกแย่เพราะว่างานเยอะเดี๋ยวงานกาชาดก็กำลังอยู่งานพระธาตุเชิงชุมก็เพิ่งผ่านไปนะคะมีแต่งานกับงานคนอยู่พื้นที่ก็ขายยากนะคะแต่เราก็ต้องสู้นะคะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบไหนเราก็ลดหลั่นไปตามนั้นในวันนี้วรดาจะมายกนะคะมายกคลิปผ้า ผ้าถุงสปายนะคะตัดเรียบร้อยอัดกาวนะคะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะวรดาจะเริ่มสตาร์ทเลยนะคะอันนี้ผืนใหญ่นะคะ เอวสามสิบหกนะปกติตัวนี้ต้องขายพันแปดวรดาขอจัดโปรเลยนะคะในคลิปนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจไม่ต้องไปตัดนะคะตัดก็ไม่ได้ผ้าพื้นหนึ่งแปดร้อยค่าตัดตัวละหกร้อยแล้วนะคะ เราขอจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทที่ตัดสำเร็จแล้วนะคะหากท่านใดสนใจอันนี้เอวสามสิบหกนะคะวันนี้วรดาจัดโปรให้ท่านสวยงามแท้แน่นอนสินค้าของเราการันตีได้ว่าท่านใส่ท่านใช้ท่านไม่ขาดทุนนะคะเพราะสินค้าของเราสวยนะคะวรดา จัดโปรให้สุดๆเลยนะคะดูด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เอวสามสิบหกขยับได้นะคะขยับได้ขยับเข้าได้นะคะจัดโปร หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น ก็มาตัวนี้เอวสามสิบห้านะคะวรดาก็จัดโปรเหมือนกันนะคะพูดราคาจัดโปรเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยเอวสามสิบห้านะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าของเราโอเคเป็นผ้าคามสีตะกอของจังหวัดชาวสกลนครแท้แน่นอนเลยนะคะวันนี้จัดโปรสุดๆนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ที่อื่นขายผืนละพันแปดนะคะ วรดาอยากขายนะคะอันนี้เอวสามสิบสี่นะคะผ้าเป็นหมี่ใหญ่นะคะตัวนี้เป็นลายหมี่ใหญ่สวยงามแท้แน่นอนผ้าผืนเดียวก็แปดร้อยแล้วนะคะอันนี้เราขายจัดโปรนะคะช่วงนี้อยากหมุนเวียนเงินช่วยแม่กี่โทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะทักมาเลยนะคะสวยค่ะจัดโปรให้นะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เอวสามสิบสามนะคะ เป็นลายเล็กนะคะ สวยค่ะ สวยลายเล็กใส่สบายสบายตานะคะ ใส่กับเสื้อลายไหนก็ได้นะคะวรดาก็จัดโปรเช่นกัน หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นสปายเกาะเนาะสปายเกาะสวยแท้แน่นอนนะคะ สปายเกาะนะคะ number สี่นะคะเนี่ยค่ะสวยงามนะคะ อัดกาวเรียบร้อยอย่างดีเลยนะคะ สปายเกาะเนาะสวยแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เอวสามสิบสองนะคะ สวยลายนี้ก็สวยงามนะคะ ชัดเจนนะคะ สวย เอวนี้สามสิบสองเป็นสปายนะคะ เรียกว่าสปายใส่กับจิตรลดางามมากรู้นะคะพื้นนี้งามหรูราจัดให้เลยนะคะ เอวสามสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เราจัดให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรโปรโปรให้เลยนะคะ ท่านจะได้สินค้าถูกต้องตามปกนะคะวรดาขายตรงปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ อันนี้อีกนะคะเป็นเอวสามสิบสามนะคะ เอวสามสิบสามนะคะ ตัวนี้วรดายกให้ท่านท่านอยากได้เอวแบบไหนท่านทักมานะคะ อันนี้ number หกนะคะ number หกนะคะ จัดโปรให้เหมือนกัน หนึ่งพันสองร้อย บาท จากราคา หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ขายเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท โปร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  double โปรซุปเปอร์โปรนะคะ สีสันก็สวยลายก็งามเนื้อละเอียดนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาอีกนะคะ มีตัวนี้ที่ไม่เหมือนตัวอื่นนะคะ เพราะว่าเป็นสปายเกาะนะคะ เกาะแบบนี้นะคะ ท่านจะเลื่อนอีกก็ได้นะคะนี่ค่ะ เปิดเกาะกว้างใหญ่นะคะ อันนี้เอวสามสิบสองเลื่อนออกได้ถึงสามสิบสี่ขยับได้ถึงสามสิบนะคะยี่สิบแปดก็ยังได้เลย เราก็จัดโปรเช่นกันนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะวันนี้เราให้ท่านสุดๆ วันนี้เราให้ท่านพิเศษเลย สุดยอดนะคะ สินค้าของเราลดพิเศษให้ท่านเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น สี เทาสวยนะคะ หรือถ้าท่านอยากได้เป็นชุดไปตัดก็ยังมีอยู่ชุดหนึ่งนะคะ สีเทานะคะ ท่านอยากได้ผ้าก็มีนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้วรดาจะขายถูกลดหลั่นพิเศษ เพราะว่าเป็นผ้าคาม ผืนเล็กโอ้ยไม่ใช่ค่ะ เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กมากนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นคามหมี่นะคะ เรียกเป็นคามหมี่สวยเหมือนกันแต่จะเป็นฝ้ายเส้นเล็กๆแล้วก็สีมันจะเป็นออกสีแบบหมอกๆเนาะเราขายโปรให้นะคะ ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีผืนเดียวเอวนี้สามสิบสองนะคะ ติดไว้เรียบร้อยสามสิบสองนะคะ ติดไว้สามสิบสอง number แปดนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number แปดนะคะ number แปด หนึ่งพันบาทนะคะ แล้วเราก็มาตัวนี้นะคะวรดาก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะ สวย อันนี้เก้าร้อยนะคะ เอวยี่สิบห้าใส่ได้ถึงสามสิบแปด สี่สิบนะคะ จัดโปรให้มีหลายตัวนะคะ จัดโปรให้ท่านเพียงตัวละเก้าร้อยบาทนะคะ อันนี้ number สิบมีหลายลายอยู่คลิปอื่นก็มีนะคะ หากท่านสนใจท่านทักเข้ามาดูในคลิปอื่นก็มีดูในคลิปนี้ก็ได้นะคะ number เก้านะคะ เพียงเก้าร้อยบาทนะคะ มีหลายตัวนะคะวรดาจะยกให้ท่านนะคะ มีแต่ลายงามๆนะคะ เพียงเก้าร้อยบาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยสินค้าของเราโอเค ตัวละเก้าร้อยบาทเท่านั้น สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกอันนะคะ สินค้าของเราโอเคเนาะวันนี้งามมากนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ เพียง เก้าร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันคนละลาย อันนี้เพิ่มตีนจกนะคะ แต่เราไม่ได้เพิ่มราคาเนาะแล้วก็ยังจัดอยู่เก้าร้อยบาทนะคะ วันนี้สินค้าของเราจริงพร้อมขายนะคะ มีหลายลายนะคะ มีหลายลาย แต่วรดาไม่ได้ยกขึ้นทุกลายนะคะ เพราะว่าบางทีก็เยอะไปเนาะ เรายกให้พิเศษเลยนะคะ ในราคามาตรฐานนะคะ สองลายนี้ก็มีนะคะ ท่านดูในดีนะคะ มีลายตีนจกด้วยเห็นไหมคะ เราก็พร้อมที่จะจัดโปรให้ท่านนะคะเก้าร้อยบาทนะคะ number สิบสองหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ number สิบสอง เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะ เรียกว่าเอว smock เรียกว่าเอว smock นะคะ แบบนี้เอว smock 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 นะคะ นะคะเอว smock เหมือนกันนะคะ อันนี้ number สิบสองเนาะ เราขอจัดโปรให้ท่านเลยเนาะ number สิบสองจัดสิบสามนะคะ ตัวนี้จัดโปรให้เลยนะคะ เอว smock เช่นกันนะคะ สวยแท้แน่นอนวันนี้เราจัดโปรเก้าร้อยบาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ และเราจะมีอันนี้โชว์ให้ท่านเลยนะคะ เพราะว่าวรดาเพิ่งตัดมานะคะ ท่านอยากได้เสื้อตัวนี้ก็โอเคนะคะ ท่านเห็นชุดนี้ไหมคะ ที่อยู่ด้านบนในหุ่นนี้นะคะ อันนี้เสื้ออกสี่สิบกระโปรงเอวสามสิบสองนะคะ ราคาเต็มตัวนี้ สองพันเก้าร้อย นะคะ แต่วรดาขายจัดโปร สองพันห้าร้อย หากท่านใดสนใจดูนะคะ สวยงามท่านดูนะคะ ดูสุดพื้นเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สุดพื้นนะคะ แล้วเป็นอยู่ในหุ่นวรดาก็จะเป็นเอวสม็อกเก้าร้อยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ท่านสนใจท่านทักได้นะคะ โอเคไหมคะนี่สวยค่ะเพิ่งตัดมาเมื่อวานนะคะ เสื้ออกสี่สิบนะคะ เห็นไหมคะแต่งสวยงามมากวรดาออกแบบด้วยตัวเองเลยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะตัดแต่งฉลุนี่สวยงามมากนะคะ ดูดีเรียบเป็นผู้ดีงามมากนะคะ อันนี้วรดาขายเพียง สองพันห้าร้อย บาท ท่านอาจจะอกใหญ่ สี่สิบสอง ก็ปรับได้นะคะวรดายินดีปรับให้ฟรีนะคะกระโปรงก็เช่นกันนะคะ อันนี้จัดโปรเลยค่ะ สอง พันห้าร้อยบาทนะคะ สวยนะคะ สินค้าของเราโอเคสวยสวยนะคะ สินค้าหากท่านใดสนใจสินค้าที่วรดายกขึ้นแม้แต่ชุดแสกก็มีนะคะ ท่านใดสนใจดูเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ แม้แต่กระโปรงหัวรูดนี่ก็โอเคนะคะเนี่ยวรดาไม่ได้ยกลงมาเห็นไหมคะลาย เอสนะคะด้านในเอวสามสิบเราจัดโปรพันเดียวนะคะ หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะลาย เอสนี่นะคะ โปรค่ะจัดโปรหนึ่งพันบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะก็รู้สึกจะเหนื่อยค่ะวรดาไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เป็นหวัดมันไม่ยอมหายเลยนะมูกนี่มีตลอด แต่ไม่ได้ไอมากนะคะ แต่แต่มีเสลดเป็นเป็นเข้มๆตลอดเลยนะมีสุกๆแต่ละวันเนี่ยเหมือนกับเราลืมตาไม่ขึ้น แล้วก็ง่วงนอน แต่เวลาไปนอนนอนไม่หลับ ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้หวัดอะไรนะวรดาก็งงอยู่นะคะ ก็เลย เป็นแบบพูดก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่รู้สึกเพลียนะคะ ขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ หากท่านเข้ามาแล้วก็โอเค วันนี้เราก็มีสินค้าให้ท่านนะคะ ถ้าท่านอยากได้เสื้อยืดก็ยังมีเป็นเซตเป็นเซตนะคะ ท่านอยากได้เซตใดมีนะคะ ตัวละร้อยห้าสิบแบบวรดาใส่ด้านในนะคะ สินค้ามีกินความขายท่านต้องการเสื้อยืดทักมาเลยนะคะ ตัวละร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ